ตอนนี้เวลาตี 2 นะจ๊ะทุกคน โอ้ เป็นจั่งใดพี่น้อง ไข่หลังเนื้อสด สาม สองคำไปเลย โอ้ย สดๆ นะครับผม นี่ สดตัวยตัวย น้ำจิ้มตัวย น้ำจิ้มข้นๆ พี่น้อง น้ำจิ้มตัวยๆ มาพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกันครับผม ขออภัยสำหรับคนบ่กินดิบนะครับ คลิปนี้นะ พี่จ่าไก่อีทเป็นเหตุ <laughs> แดงจึ่งขึ่ง ใส่ไปสอง หั่นไป สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนครับผม <laughs> ตอนนี้เวลาตี 2 นะจ๊ะทุกคน โอ้ เป็นจั่งใดพี่น้อง ไข่หลังเนื้อสด 30 กีบ ตับ ตอน โอ้ พี่น้องครับผม เดี๋ยว โอ้ น้ำลายแตกเลยพี่น้อง แจ่วขมๆ นะครับผมพี่น้อง แจ่วเพี้ยขมๆ เลย ใส่ดีพกเด้อพี่น้องเด้อ พุ้นนะ แจ่วตัวยๆ น้ำลายแตกแล้วครับผมพี่น้อง เวลานี้ทำไมถึงอยากกินนะครับ <laughs> นะ พี่น้อง มันเป็นเวลาดึกๆ เฮาต้องฟ้าวไปซื้อนะครับผม เพราะว่ายามเช้ามันสิบ่สดปานใด เฮาต้องไปซื้อประมาณตี 1 ตี 2 เดี๋ยวปอนขออนุญาตไปแปรงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวเจอกันนะครับผม มาครับพี่น้องมา <laughs> คำแรกขอตับก่อนโลดพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆ นำกัน ขอสองคำไปเลย โอ้ย สดๆ นะครับผม นี่ สดตัวยตัวย น้ำจิ้มตัวย น้ำจิ้มข้นๆ พี่น้อง น้ำจิ้มตัวยๆ มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับผม ขออภัยสำหรับคนบ่กินดิบนะครับ คลิปนี้นะ พี่จ่าไก่อีทเป็นเหตุ <laughs> หวาน คนกำลังสินอน กดเข้าไปเบิ่ง เด้งขึ้น เนื้อมันนี่ ผ้าขี้ริ้ว ฉีกออก พันกับเนื้อ เนื้อก็สดๆ พี่น้องเอ้ย นะ พลอยๆ มาจากเขียง แดงจึ่งขึ่ง ใส่ไปสอง หั่นไป ครับ ไข่หลัง ข้อสอง สด พี่น้องครับ โอ้ ครับ เนื้อหั่นตอนพอดีครับ บ่ต้องไปตัดหั่นตอนใหญ่ กินเข้าไปมันจั่งพลอย ตัดมาแบบหลาย ผมจะเอาไปเฮ็ดต้ม เฮ็ดลาบนำ กินข้าวเที่ยงมื้ออื่น ครับ โอ้ย หวานจ่วยๆ พี่น้องครับผม กินพอแซ่บ กินพอนอนหลับพี่น้องครับผม กินพอให้มันเซาอยาก บ่ต้องเวอร์วังอลังการปานนั้นนะพี่น้อง <laughs> กินพอให้มันเซาอยาก มักตับก็กินตับ สองตอน ตับหวาน ผู้ใดบ่กินปอนก็กราบขออภัยนำเด้อพี่น้องเด้อ บางคนเขาก็บ่กินนะ บางคนบางกลุ่มไม่กิน คนอีสานก็บ่แม่นจะกินเบิดดอก บางพวกเพิ่นก็บ่กินเนื้อ แซ่บ ตับกับไข่หลัง ใส่ลงไป ปวก แซ่บๆ ครับผมพี่น้อง แซ่บ แซ่บมหาศาลคือเก่าครับผมพี่น้อง ให้กินเบิดมันกินบ่เบิดดอกนะครับผมพี่น้อง เพราะว่าเอามาเยอะ ผมเอามาไว้เผื่อเฮ็ดต้ม เฮ็ดลาบนำ เฮ็ดลาบ เฮ็ดก้อยนะครับ กินข้าวแซ่บๆ มื้ออื่นยามเที่ยง ผมเห็นเพิ่นกิน ผมน้ำลายแตก ขี่รถออกมาซื้อเลย เฟซบุ๊กเด้งไปเห็นไอ้จ่า <laughs> ไอ้อีด ห่วย ตี 2 พอดีเลยนะ ผมก็ลุกออกมาเลยนะครับผมพี่น้อง แนวมันอยากเนาะ และเนื้อ ไปเทื่อนี้เฮาไปเวลานี้นะ มันสิได้เนื้องามๆ เลยพี่น้อง เบิ่งลายเนื้อมัน เบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ ไฟอาจจะนี่นะ ลายเนื้อก็แดงเบิดนั่นล่ะ บ่มีหม่องอันนี้เลย เบิ่งพี่น้องครับผม 30 กีบนี่ ไข่หลังได้เบิดงามพุ้นน่ะ ลองเบิ่งครับ บอกเลยว่าแซ่บสดแน่นอนนะ ถ้ากินประมาณห้าคน 10 คนนี่เบิดแน่นอน แซ่บ เอาพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ปอนก็ขอกราบพี่น้องอีกเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคนที่ไม่กินดิบนะ สำหรับพี่ๆ ทุกคนที่ไม่ทานดิบเลยนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วย ถ้าผู้ใดมักกินก็แซ่บๆ กับปังปอนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ปอนขอตัวลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ